สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรพามารู้จักกับต้นสัก อันนี้เป็นสักทองนะคะ สักทองเป็นไม้เศรษฐกิจ เนื้อไม้จะเป็นสีทองสวยมาก เหมาะแก่การทำเฟอร์นิเจอร์ ทำที่อยู่อาศัย เป็นไม้เนื้อแข็ง ไม้มูลค่าสูง ปลูกได้แทบทุกภาคในประเทศไทยโดยเฉพาะแถบทางเหนือเนาะจะนิยมปลูกไม้สักกันมาก ถ้าเราดูแลดีๆ ไม้สักเป็นไม้ที่โตไวพอสมควร แต่ถ้าปล่อยปละละเลยไม่ได้ดูแลก็มันก็โตตามสภาพแหละเนาะการดูแลเอาใจใส่ก็มีผลทำให้ไม้เติบโตเร็ว โดยเฉพาะเราคอยลิดคอย ตัดแต่งกิ่ง ต้นก็จะได้สูงลำต้นจะได้ตรง เพราะไม้ถ้าเราปล่อยให้ก็แตกกิ่งก้านสาขา มันจะไม่สวยไม้ที่เราใช้เนื้อไม้อะต้องคอยแต่งอยู่เรื่อยๆ มันต่างจากไม้ที่เราไว้กินผลเนาะต้องให้มีกิ่งเยอะๆจะได้ให้ผลผลิตเยอะๆแต่เนี่ยเราต้องการลำต้นของเขา เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ลำต้นเขา สูง ตรง จะได้แข็งแรง พืชตัวนี้เป็นพืชที่อยู่ในกระแสนะคะตอนนี้มีการปลูกกันเยอะ แล้วรับรองว่าไม่ต้องกลัวว่าไม่มีที่ขายเนาะ